เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันนะครับ เขาบอกว่าพ่อกู้เงินธนาคารจำนวน 30,000 บาทครูไฮไลท์ไว้ก่อนเนาะ 30,000 โดยให้กู้เนี่ยเป็นเวลา 3 ปี3 ปีต้องใช้แน่ๆเลยถูกไหมครับ และคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทบต้นด้วยยังไงต่อปี แสดงว่า 1 ปีคิดกี่ครั้งครับ 1 ปีคิดแค่ 1 ครั้งถูกไหมครับ ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5นั่นเองร้อยละ 5 หรือ 5% เหมือนกันนะครับ เขาถามว่าอะไร เขาถามว่า อยากรู้ว่าพ่อเนี่ยจะต้องจ่ายเงินให้ธนาคารรวมทั้งหมดแสดงว่าหาเงินรวม กี่บาท และคิดเป็นดอกเบี้ย กี่บาทนั่นเองครับเขาถาม2คำถามเนาะเขาถามเงินรวมกับดอกเบี้ยนะครับว่า เขาจ่ายดอกเบี้ยไปกี่บาทเนาะจากเงินต้นที่เขากู้ไปนะครับ จากข้อนี้ครับจะเห็นได้ว่าข้อนี้เป็นการคิดแบบดอกเบี้ยทบต้น ต่อปีปีละ 1 ครั้งดูยังไงนี่ครับดูตรงนี้ครับปีละ 1 ครั้ง ซึ่ง อย่างข้อนี้ครับสามารถใช้สูตรสีฟ้าได้ สีฟ้าแบบเมื่อกี้นะครับก็คืออันนี้สูตรสีฟ้าอันนี้ได้ แต่ครูจะไม่ใช้นะครับครูจะใช้สูตรสีม่วงเลยก็คือครูใช้สูตรสีม่วงเลยเพราะว่าสูตรสีม่วงสามารถครอบคลุมได้เกือบทุกๆโจทย์นะครับเพราะจะได้จำครั้งเดียว จะได้ไม่ต้องมาจำเยอะเนาะ ครอบคลุมทุกโจทย์ มาดูอันนี้นะครับใช้สูตรสีม่วงนะครับ ก็เรามาดูครับว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างเราก็เขียนไปก่อนนะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะครับ วิธีทำ โจทย์ให้อะไรมา เงินให้ P ก็คือเริ่มต้นเงินเริ่มต้นก็คือ 30,000 ให้อะไรอีก ให้ N ครับ N คือกี่ปี 3 ปีครับ ให้อะไรมาอีก ต่อปีคือปีหนึ่งคิด 1 ครั้งให้ K ครับ K คือ 1 ครับ ให้อะไรมาอีกครับให้ R ครับ R คืออัตราดอกเบี้ย R คืออัตราดอกเบี้ย 5% ซึ่ง 5% หมายความว่า5ส่วนร้อย5ส่วนร้อยสามารถแปลงให้เป็นทศนิยมได้เป็น 0.05 ครับครบยังที่จดให้มา ครบแล้ว เมื่อครบแล้วเราก็ลองมาหาเงินรวมก็คือหา S ถูกเนาะหา S ได้เลยนะครับและดอกเบี้ยเนาะจากสูตร ครูขอให้เป็นเงินรวมครูขอย่อเป็น S เลยนะครับให้เราเข้าใจง่ายๆว่าเป็น S ก็คือเงินรวมนะครับเท่ากับ P คูณกับ 1 บวก R ส่วน K ทั้งหมดยกกำลัง Kn อันนี้คือสูตรนะครับพยายามจำให้ได้มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับสูตรสีม่วงนี่ สูตรนี้สามารถหาอะไรได้บ้างหาเงินรวมครับก็คือหา S ได้ถูกไหมหาได้ครับ S ได้ หา P หาเงินต้นได้ครับสูตรนี้หาได้หาดอกเบี้ยได้ครับ มาดูครับต่อนะครับทีนี้เรารู้อะไรเราก็แทนค่าลงไปเลยก็ได้เท่ากับ P คือ 30,000 คูณกับ 1 บวก 0.05 ส่วน k คือ 1 k คือ 1 n คือ 3 k คือ 1 n คือ 3 เราก็คิดเลขเลย เราคิดวงเล็บก่อนนะครับ 0.05 หาร 1 ก็ได้ 0.05 เนาะ มันก็ได้เป็น 30,000 คูณกับ 1.05 ยกกำลัง 3 3 คูณ 1 ได้ 3 นะครับ เราก็มาดูว่า 1.05 ยกกำลัง 3 เนี่ยมันได้เท่าไหร่ ฮะ มัน 1.05 ยกกำลัง 3 หมายความว่า 1.05 คูณกัน 3 ตัวนั่นเองครับ เอาเป็นค่าประมาณเนาะ เพราะว่ามันเป็นทศนิยมหลายตำแหน่งเนาะ ครูขอประมาณเอานะครับ ประมาณ 30,000 คูณกับ ครูเอาขอแค่ 2 ตำแหน่งก็พอนะครับ 1.157 ปัด 7 ขึ้นก็เป็น 156 นะครับ ขอ 2 ตำแหน่งนะ ขอ 2 ตำแหน่ง หรือจะ 3 ตำแหน่งแล้วแต่ที่พวกหนูถนัดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วหนูก็เอา 30,000 ไปคูณกับ 1.16 นั่นเองครับ ก็จะได้เงินรวมแล้วว่าพ่อต้องจ่ายเงินคืนเขาเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น 30,000 คูณ 1.16 ครับ 34,800 บาทครับ ได้แล้ว ได้เงินรวมนะครับ จากนั้นก็ตอบเงินรวมคือ 34,800 บาท และดอกเบี้ยกี่บาทครับ ดอกเบี้ยคิดยังไงครับ ดอกเบี้ยเราก็เอาเงินที่เราจ่ายไปทั้งหมดเนี่ย ลบด้วยเงินต้นครับ เงินที่ยืมแต่แรก ก็คือ 34,800 ลบ 30,000 ก็เหลือ 4,800 บาทนั่นเองครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ แบบแรก